ก่อนที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รัก และเคารพทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ร้านอาทรนะครับผมนะฮะ วันนี้ผมหาสินค้าราคาเบาๆมาให้พี่น้องมาฝากแล้วกันนะครับ นี่แบบนี้พี่น้องมีใครหาอยู่ไหมครับ ดอกสิบนิ้วครับผมแปดสิบบาทอีหลีป่ะป๋า อย่าแปดสิบบาทดอกขาดครับผม เออนะฮะ ดอกขาดแต่ดูสภาพครับผมไม่กริบเลยครับผม ตัวนี้ดอกขาดนะฮะสิบนิ้วของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดสี่ดอก ดอกละแปดสิบบาทครับพี่น้องเอาไปเปลี่ยนวอยเอาเองนะครับ network สวยๆเลยครับผมยี่ห้อยังเกาะเนี่ย โอ้ดูอะตัว C อย่างใหญ่เลยครับ network ตัวละห้าร้อยนะครับผม ดอกสิบนิ้วดอกละ แปดสิบบาท อ่านะครับผมมาดูตู้มอนิเตอร์สิบนิ้วครับ พร้อมใช้งานใบละพันสามบ่ปะ หนึ่งพันสามร้อยบาทครับผมได้หัวจรวด ได้สิบนิ้วนะครับผมดอก พี เค นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ มีทั้งหมดสองใบใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ สภาพสวยๆเลยครับนี่นะฮะ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับพี่น้องนะครับ เยอะครับผมสินค้าอื่นๆ มาหาเลือกกันเอาเองแล้วกันนะครับผมแต่วันนี้ผมเอาราคาย่อมเยา มานำเสนอพี่น้องแล้วกันนะครับผม แหลมครับพี่น้องนะฮะ แหลมคาเนะครับผมนี่เป็นรุ่นนี้นะครับผม ปากพลาสติกสวยๆตัวนี้น่าจะไม่เก้าคูณเก้านะครับผมไม่งั้นก็เก้าสิบคูณสิบแล้วครับพี่น้องใหญ่อยู่นี่คาเนะรุ่นนี้นะครับ สวยอยู่ครับผม เจ็ดร้อยบาทครับผมปากแหลมเจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องนี่ครับ เจ็ดร้อยบาทมีมาเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ห้าร้อยครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ อ่าเป็นยี่ห้อนี้นะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้คอมซีซีนะครับตัวละห้าร้อยพร้อมปากครับผมนี่ ห้าร้อยพร้อมปากครับ สวยๆเลยครับผม แล้วก็ เจ็ดห้าศูนย์ พี เอ นะครับผม รุ่นตูดดำนะครับผมนี่มีหกมีเจ็ดตัวครับผมแปด เก้ามีเก้าตัว ตัวละเก้าร้อยครับพี่น้องนะฮะ แล้วก็ไปที่ Soundtech ครับโอ้ Soundtech ใหม่ครับผม นี่นะฮะ Soundtech สวยๆครับผม เก้าร้อยห้าสิบครับพี่น้องนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์นี่นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับพี่น้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ อู้แต่ของคันนี้สวยมากครับผมนี่ ใครหาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องนะฮะไม่ต้องรอครับผมอ่ะนะครับผมอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมเข้าร้านใหม่นะครับผมตัวนี้ ที ดี เค นะครับรุ่น เอฟ ที หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมอันนี้เป็นรุ่นนะครับผม ราคาครับพี่น้องนะฮะตัวนี้สเปคก็เช็คใน Google กันเอาเองแล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับสภาพสวยๆเลยครับพี่น้องมีเข้ามา สองแท่นครับส่วนด้านล่างก็ เป็นของเอกซาวนะครับ หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย บาทครับผมนะฮะนี่นะครับ ที ดี เค ครับผม ใครหาอยู่ครับรุ่น เอฟ ที หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับพี่น้องนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็นี่ครับผมก็จะมีเป็น Vortex นะฮะ Cyber สิบสี่ ดี ครับผมแท่นละ สองหมื่นสี่พัน บาทตัวนี้มีอยู่สองแท่นครับพี่น้องนะฮะ แล้วก็จะเป็น Honix ครับผม เก้าพันห้าร้อย นะครับรุ่นนี้เป็น Honix Pro สิบ นะครับ ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย ครับพี่น้องแล้วก็จะเป็น อ่าสี่ Channel นะครับยี่ห้อนี้นะครับผม เก้าพันแปดร้อย บาทครับผม นะครับนี่นะฮะ เยอะแยะมากมายครับพี่น้องมาเลือกมาหากันเอาเองแล้วกันนะครับวันนี้ผม อัปเดตสินค้าที่เข้าใหม่นะสินค้าอย่างอื่นก็นี่แหละครับผม ยังพอมีให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนอยากให้เจาะตัวไหน แจ้งเข้ามาได้นะวันก่อนก็ทำแล้วแหละนะครับในส่วนของ network นะครับอันนี้มี เอส เอ อี นะครับผมเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น Pro คิว เอ็ม สิบสาม นะครับผม สภาพสวยๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอส เอ อี นะครับ ตัวนี้มีเข้ามาหนึ่งแท่นนะครับผม สภาพสวยครับตัวนี้นะครับนี่ครับผมสวยมากเลยครับพี่น้องนะตัวนี้ เอส เอ อี ครับสินค้าเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นทับ
ได้ราคาทราบหรือยังเขาบอกเรียก
ทับทับเท่าไหร่ครับป๋าเนี่ย
สองหมื่นห้าพันห้า
ตัวนี้ทับเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมสดๆร้อนๆเลยครับผมนะนี่ครับผม
เป็นเบเกอร์นะอืมได้ได้เป็นเบเกอร์อยู่สองหมื่นห้าพันห้าครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นเบเกอร์นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องนะฮะ Cross เอ็น
ครับเผื่อมีใครหา
ที เอสละป๋ามีเจ้าของอย่างนี้
เอ็น ที เอส พันห้าร้อย
มาใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
นี่ครับผมวันนี้สภาพใหม่เลยครับผม
ถ้าเป็น My เอ็น พี อี
ครับ
ตัวนี้จะได้อยู่ ห้าพันเก้าร้อย ครับ
ห้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
สเปคก็ไปเช็คใน
แปดร้อยวัตต์แปดโอห์ม
โอ้ ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า
โอ้ขับแหลมขับอะไรได้สบายเลยเด้นี่พี่น้องนะครับผม
เอาไปขับตุ้ม
เนี่ยครับอันนี้ในส่วนของ
ต้นมะพร้าวไหม
<laughs> เออนะคือดิอันนี้ในส่วนของสินค้าเข้าใหม่นะครับผมพยายามเจาะให้นะครับผมนี่นะฮะ ทาร์ปนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลาตัวนี้ไอ้นี่ก็เข้ามาใหม่นี่สเต็ปสี่สิบแอมป์นี่จักบาทนี่สยามนีออนนี่ครับโอ้สยาม
สยามนีออน
สยามยังเกาะนี่เขาเอิ้นยังสุขเจริญ
ไม่ใช่สิ เจริญสุข
เออนะ
ตัวนี้ สี่พันเจ็ดร้อย ครับ
สี่พันเจ็ดร้อยเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พูดผิด สามพันเจ็ดร้อย
อ๋อ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับตัวนี้
เออสี่สิบแอมป์
นะสี่สิบแอมป์นะครับตัวนี้เป็นเจริญสุขนะครับล้อเรืออะไรใช้งานได้หมดนะครับตัวนี้
ปกติครับ
นี่สวยครับผม อ่ะสินค้าตัวไหนสนใจก็กริ้งกรางเข้ามาได้ครับพี่น้องนะฮะในส่วนของลำโพงฮอน ตูดสี่นะครับแบบนี้เนาะ สี่ตูดแล้วเนาะแบบนี้
นี่ตูนเลยครับ
ตัวนี้เป็นของ Accord นะครับผมพร้อมใช้งานนี่ครับผมจะมีโครงเหล็กมาให้แล้วก็ด้านบน
ผักก็ลองไปเสียบปลั๊กได้แต่ว่าเปลี่ยนมันเป็นเป็น
ใส่ ไม้ให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีสเปคคอนให้นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับผมตัวละ ห้าพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องนะครับผม
นี่มาสาม
ตัวนี้เป็นปากตัวนี้เป็นปากมีเนียมนะครับผม ปากเหล็กหรือปากมีเนียมก็เอิ้นยังเกาะเนาะ
ผักโลหะ
ปากโลหะนี่แหละครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องต่อปากนะครับมีทั้งหมดสามนะครับผมเข้ามาทั้งหมดสามปากนะครับผม นะอันนี้ฮอนเดอร์พี่น้องนะครับมีเข้ามา สามปากนะครับปากละ ห้าพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องอันนั้นคืออะไรนะ นั่นคืออะไรไม่บอกป๋า
ไม่ลอย ไม่ลอย
ไม่ลอย นะ จักบาทนะแบบนี้นี่
ตัวนี้สองพันหาครับ
สองพันห้าร้อยบาทอู้หัวไม้ยังสวยเลยยี่ห้อยังนี่
ไม่สวยๆอยู่เลย <laughs>
อ่านบ่ออกคือกันโอ้นี่เด้อพี่น้อง
เอ็กซ์ เอ็ม สองพัน
บีบายอะไรนี่ นี่ครับผม
<laughs>
สองพันห้าร้อย บาทใช้งานได้ปกติทั้งสองหัวเลยนะครับดูหัวใหม่ครับผม
ใช้งานปกติครับ
สวยมากครับตัวนี้
ดามไม้สวยครับ
นี่นะ สองพันห้าร้อย บาทใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้มีกล่องให้ไหมป๋า
ไม่มีครับมาเขาห่อมาอย่างนี้เลย
อ๋อมาแค่นี้ครับผม
เราดูเห็นตำหนิหน่อยก็แล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะว่าเรา
ตู้มอนิเตอร์ครับผมนี่นะฮะ Audio Jockey นะครับผมตัวนี้สภาพดอกด้านในเดิมทั้งหมดนะครับ ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้องพร้อมใช้งานกันเลยครับผม นะฮะสเปคจากโรงงานเลยครับ ตัวนี้ก็คือนี่ครับผม ก็อาจจะมีรอยถลอกเปาะเปิกนะครับผมจากการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับ แต่สภาพโดยรวม สวยงามครับพี่น้องนะฮะมีทั้งหมดสี่ใบนะครับใบละ สองพัน เก้าร้อย บาทครับพี่น้องใครหามอนิเตอร์ยี่ห้อนี้อยู่นะครับผม Audio Jockey ครับผม สองพันเก้าร้อย บาทเด้อพี่น้องฟาวเลยเด้อ ในส่วนของดอกยี่สิบเอ็ดนะครับมีเข้ามาทั้งหมดแปดดอกนะครับผมอันนี้มาใหม่ๆเลยนะครับผมเป็นของ Soundtech นะครับพี่น้องนะครับ ช่วยดูกันหน่อยครับพี่น้องว่าตัวนี้มันวอยเท่าไหร่ครับผมทำไมใหญ่ยังเลยนี่ โอ้ใหญ่ครับผมพี่น้องเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับผมอันนี้สเปคนะครับ ดอกละ สี่พันห้าร้อย ครับผมตัวนี้นะครับสภาพนี่ครับพี่น้อง สวยๆเลยครับผม เนี่ยครับดำปึ๊ดเลยครับผมงามคักครับดอกละ สี่พันห้าร้อย นะครับผมตัวนี้นะฮะยี่สิบเอ็ดนิ้วเด้อพี่น้อง นะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ นำชมสินค้าที่เข้าใหม่ประมาณนี้แหละครับผมนะฮะสินค้าอย่างอื่นก็มาเลือกมาชมกันเอาเองแล้วกัน อย่าลืมตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อแปดสิบบาทครับผมเอาไปซ่อมกันเอาเองแล้วกัน network โตละ ห้าร้อยบาทครับผมหนึ่งคูณหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยโอกาสหน้าเจอกันใหม่แล้วกันไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ